เฮ้เบียร์เราเบียร์เราตั้งไว้ ดูดูดูจีนเรียบร้อย ว่ากี่ได้ออกหลงนะ อย่างวายไม่เซ็ตตีเรา ใช่จงใจจริงนั่นแกรอดโควิดมาปรือ ฮะ เล่งให้ตื่นออกไหม
ฉันออกมานั่งเอกเนกแม่นา
เอา
นี่คือนางเอกประจำคณะ
ขอบใจพี่นะ ขอบใจนะครับ
ไอ้ยะ นางเอกนะ
ฉันเป็นนางเอกคนเด่น
คนเก่ง
พี่น้องเคยเห็นเคยรู้จัก
รู้จัก
ทางวิทยุโทรทัศน์
ไอ้ยะลังกา
ท่านเคยสารทัดใบหน้า สารได้หวาดเสียวเกลียวเกล้านางเอกเรื่องก้าวนอกนา
ว่า ทำแท้แรงทำแท้ แต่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 
โอ้
นั่นได้ปัดปลือลำ หายใจ
ไอ้ร้อย
แกได้พวกติดระบาลเขาเลย อะ
อะไรตัวเอง
แลกไอ้ดังๆเขาตะกี้ตา
อะไรตัวเองอะไร
เดชาปตาปรันบุญสักที่จริงไอ้โขนนี่ได้กันจริงตีอยู่
โอ้จะมาจากจังหวัดเขาพี่หรอ
ย่างกันลาวจังหวัดเขาพี่
Yes
เอาตัว แปลว่าอะไรเย็ดอัน
ไม่รู้
แลกไอ้แกไม่เลยที่
เนี่ยมันถึงปิดปากแล้วก็ว่า โอ้ยอย่าดันก็มาแรงๆอ่ะ มันเสียวนะจะบอกให้
ไอ้ยะ
รุ่นนี้อย่างเสี้ยวเลย
ยังมีความรู้สึกเลยน้อง
ใช่แล้วสิ
อาจารย์ มาแล้ว
นี่ของใครอย่างนี้
ไม่รู้ของใครแต่อนาคตน่ะเป็นของตื้นนั่นแหละ
อ่ะ อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่เอ้ยแม่ก้าวกันกรอกมันจะกูกับน้อง
เดี๋ยวนะคะ stop your mouth ก่อนนะ เออเฮียบ เฮียบปึ๊ด
โมยิงซักแล้วแกทำเนี่ย
ก็ไอ้ว่ารอมันจะตาดไม่ติดเดี๋ยวเครื่องยนต์
เนี่ย
เอาเจอได้แต่กว่าวัดดีตะกอน
ฮะ
เจอได้
ใกล้
เอา
น้อยบันปลือเรา
มึงจ้องที่โย จ้องที่น้อง
ทำไม
ตาล่วงนี้เจือทุกไหม
ลองแลตะ
เห็นไหมเป็นอาจารย์เด้อ
คือพันนี้นะ
ว่าเป็นปลือ อะไรเรื่องอย่างเราเป็นเปลือ
คุณนั้น
อ๋อ
นี่ควังอย่าไปทำเท่าเขา เข้าใจเปล่า
กูรู้แล้ว
กับอาจารย์อย่าเรียกกู
ใช่ให้เรียกปลือ
ให้เรียกว่าอาจารย์พิญโย
อ๋อ ข้าเราว่าใต้เสือ
โอ้ อามิตาพูด
เอ้ย stop ก่อนให้ฉันแรงมั่ง
ก็แลกไอ้แกไม่เลยจ้ะ
มันเสียว นะ เล็กเดียวอ่ะ ฉันจะประกาศ
ประกาศว่าไงอ่ะ
ว่า ท่านน่ะ แกเมตตาสงสาร แกว่าไม่ต้องเอามาให้มาทำบุญที่บ้านเรา แกทำบุญไปแต่ตรงนู้น300ไง
อะไรอ่ะ
แล้ว
ไหนแล้วท่านให้เมื่อใดอ่ะ
เล็กเดียวใจนี่
ให้ตรงหน่อย
ที่ตรงนู้นฉันว่าท่าน อย่าเอาไปให้หน้าเวทีเดี๋ยวพวกนู้นมันชิงเรา เอามาให้ซะก่อนแกก็ให้มาเลย นะจะบอกให้
300หนึ่ง อันในป๊อกยังกี่ร้อยเลยที่ ร้อยร้อยร้อย
ในตับความรักดีตะโกนนะ ตับความรักดีตะโกนเฉยเลย ฮะ
เจอปลื้ม
เอา แล้วเจอต้นมาตามผม
อ๋ออ๋อ
ชื่อเมียคุณไกลอ่ะชื่ออะไร
อ๋อ จำได้แล้ว
งั้นนะ
ฉันชื่อว่าหยาคว้าเป็นดาราเขาผีนะคะ
ไอ้ยะ
ชื่อเล่นว่าหยาคว้าฉันเป็นดาราเขาผี พี่น้องแถวนี้ก็รู้จัก ทางวิทย์ออกว่าแล้วเดียว
แล้วบอกว่าแล้วเล็กเดียว
เฮ้แรงตายทำไมแรงตาย
อะ
แรงตาย
เล่นใจอยู่
คนตาร่านี่คนตายเป็นแรงตายแต่แคบเล่นเราต่อเดี๋ยวนี้หนูราอย่างเลย
ยังเหลือแต่มันแช่อิ่มอยู่นั่น
ใช่ยัง
แม่เอ้ยปีบาวันเราร่ำกันนานแล้วไม่มาใต้โบเกนิยกเลย แกเจ้ากล้องเปรกนี้
มัน
ไหนยิ้มดูนุ๊กก็ถ่ายรูปยิ้มหน่อย
ใช่เลย เอาท่าไหนคะ
ยิ้มไม่เห็นควันนั่นเนี่ย
ไม่ได้ เห็นนี่เห็นก็เห็นเส้เดียว ทำตาหวานนะ
ทำนะ
ตับตามมา
หวานไหมปนนี้หวานไหม
ก็บอกว่าเต้นนั่นเป็นเบาหวานไม่นานนะ
อ๋อฉันไปเช็คแล้วว่ะซึ่ง
อะไรวะ
ฉันไปเช็คแล้ว
ไหนโอ้ตายก็ตายกลางก็กลางเลยก็จากนั้นแต่แม่ จากนั้นแต่
เชื่อไหมโยเหรอน้องไม่ใจอกใจเต็ด
หรือไปลอง
จากาเย้ยจนถึงอย่างเย้ยเชื่อไหม
เรือ
กูคว้างคำแค่เล็กกูคว้างไม่ออกจากเทียบคำเดียวที
ว่า
แล้วอันในพอเตรียมกว่านักลำบากเลยยิงเป็นไม้ยิงเร่งก็ไปลาวยิงจำใจพี่นะความคิดความอ่านได้มันไม่เหมือนคนปกติอันพี่นะ
มันแน่นอน
แม่ตัวกูบ้า
ทำบทว่านะ
ไม่เอ้ย ถึงว่าบ้าแบบนี้ก็น่าไล่เลยบ้าไม่มีอะไร
มีอะไร อีแรกก็นึกไม่ออก มีเลย
แกเป็นนี่มีผิดอะไร ว่าพี่ถูเอา พี่ถูเอาพี่ถูป้า
ทำบทนะ
หมูปลายังผิดกัน
อะไรนะตัวเอง
รุ่นนี่แหละยังแอ๊บแบ๊วอยู่
ทำบทว่านะ
เออ
ทำได้ไหม
ไม่ได้ป้าแต่เขาพี่
อ๋อนะ
เออ
โอว่าพันนาไม่ต้องพัน
ใส่ไม่พัน
อ๋อ เขาให้ตั้มตามไม่ใช่ว่า
ว่ามันใช่ว่ากว่ายายกูพัน
แล้วไม่ต้องถามเข้าใจไหม
ครับ
น้องหยาดยี่
โอ้ย เสียวจังนะ
น้อง เสียวตกเรือ
อว่าพันนาไม่พัน
ไม่ปัน
สีโตนั้นเราไม่เอามาว่า
มาพันนาไม่พัน
พันนาไม่ปันสีโตนัน
สีโตนานไม่ว่ากันหนอโตนานเราไม่ว่าละนอ โตนั้นนะเราไม่ว่า ปันนาไม่ต้องปันสีโตนั้นเราไม่ว่า
น้องเอ้ยนางกีโนนแก้วพี
โอเล่บ้าเบาที่นอนแก้วผี เด็กที่นอนแก้วผีช่วยที่พี่โย
เอา
พี่โย พี่โย
ให้ช่วยปื้อช่วยปื้อเอา
ช่วยยุ่งข้าน้องที่ช่วยยิ่งข้าน้องที่
ก็ว่าโนราต้องรำในลายเม็ด
กา
เราจะเล่นบทแบบโบราณ
กาตรงนี้
น้องยกน้องยกน้องยกมา
กา
น้องยกข้ามาน้อง
กากากาให้พี่ช่วยอีกนะพี่นะ
เออ
ช่วยมือชื่อคุมคุมคุม อ๋อแน่พี่เออทากี่นอนแก้วผี
ไอ้ได้แต่ยัดมือเข้าไปปล้องยา
โย โย
กี่ยา
โยโยโย โยน้องเออ
เนี่ยมือหลอกเลย
พอเห็นมึงพอเห็นพินโยช่วยนางกีน้อยอะไรเดี๋ยวมึงว่าพี่นึกถึงไงเลย
เรือ
พญานาคลุงพล
อะไรมั้ง
ป้าแตน
ป้าแตนละ
น่าจะได้ไม่ได้นะไม่ได้ บาปแม่ว่า
ไม่ว่า
แม่ว่าบาป
ในนางกีน้อยแก้วปี
ตากินน้องแกพี
ครับ
ตาได้ยกข้าไม่ได้นี่ไม่ได้
ยก
ยกไม่ได้ว่ะพลึ
ถ้าไม่ยกก็ไม่ให้เบี้ยเลยยก
ยกแล้ว
ในจีบ
จีบ
ในรำ
ได้รำ
ดีอยู่ละคนมือกันรำไม้เอา
เอาทางนั้นก็มีต้องมีตัวช่วย
ไอ้ยะ
เกมเซตที่มีตัวช่วยไง
ไอ้ยะ
ไอ้ยะ
รุ่นนี้ยังเกมเซตตี้เลย
เออ
อ๋อนางกีนอนได้แก้วผี
กูยกท่าอยู่นี่แหละ
นางกีนอนได้แก้วผีและเจ้านางกีนอนโซภา
น้องเอ้ยแก้วพี่นางกีนอนโซภา
อ๋อในหลงเจ้ายกเยืองข้างซ้าย
เดปีเดยกเยืองข้างซ้าย
ช่วยแล้วหลงหน้ายกเยืองข้างซ้าย
ยกเยืองข้างขวา
เดียวกันนะ
เราจัดหล่อลั่งแซงหล่อหน้าโยตน
เอ้าแล้วก็แช่อยู่ทำไร
ไม่เอาเลยมิชลินน่ะ
ไม่
มันต้องไปพร้อมๆกันสิ
ไม่พลื้อไม่พลื้อ
กูบอกเลยว่าเด้ออย่าให้กูป้ามาเองมานี่
โอ๊ยไม่ได้
ใจ
ตอนนี้แม่ตัวหนู
เออ บ้านนั้นสั่งนักสั่งนะว่าปีตุเมอร์ป้าแม่ย่าปากกันบอกว่าอีไม่ป้าเลยกูทุ่มเลวนี่
ไม่ได้
ป้ามาเลย
พี่หานบอกแล้ว
ไอ้ยาพี่หาน
ไอ้ยะ
พี่หานบอกแล้วว่าต้องพาน้องญาติมาด้วย
นั่นปีแล้วตั้งปีปีแล้วตั้งปีตาเด้อนะ ถ้ารับโนราสุชาติ กะผมไปแต่สุชาติญาติกว่าผมไม่ป้า
ขอโทษครับ ขอโทษฉันแค่เราตัดร่างโย ฉันยอมบีเมียดอกก็ไป
นั่นปีแล้วกูปีแล้วนี่กูส่งไอโยแล้วโยยืมตัวไปจ่ายตั้งปีแล้วมึงยังส่งกลับมาเลย
ไม่ตรงรับตายเลยกู
ใช่ยะ
เออ
ใช่ยะ
กินละเควกโบงอยู่
ให้เขาจ่ายก่อนเข้าใจไหม
กะ
ฮ่า
น้อ
โอ้โอ้คออีกา
อ๋อนี่ยกเยืองและข้างซ้าย
ข้างซ้าย
ยกเยืองข้างซ้ายอ๋อเรามาย้ายเป็นข้างขวา
โอ้น้องเอ้ยข้างซ้ายเรามาย้ายข้างขวา
อ๋อในแม่นำทาจีพก
โอเลตาเป้าเดทาจีพก
ในจีพก
ทาเดจีพก
ในทำยกดวง
ทาเดยกดวง
ในโยข้าไปแลดวงที่น้อง
อันปัตตปี
โย เดี๋ยว
เราอีแรกข้องเติ้ลนั่นแหละเหมือนอะไร
กูบอกเดี๋ยวเทปมันเข้ามาแล้วดวงกู ยกน้องที่
ตกยอกเลยนี่
ยกพี่
ช่วยที่ที่พี่ตำรือนี่แม่ก็
นัวต้องเอาหลดเก้นหน่อยมาช่วยยก
ตำ
พี่ยกน้องจะพี่
เอายุ่ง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 น้องยุ่ง
ฮะ
ยุ่งยุ่งยุ่ง
ยุ่ง
ยุ่ง
ไปเอ้ย
ใจ
ยุ่งพัดมันอยู่
หัวไม้ไหวเติ้ลนั้นยุ่งเรา ยุ่งจนขึ้นมา
อ๋อแต่กายบอกค่ะ
โอ้นุ่มเจ็บปะ ไอโย กูแจ้งนายนะ แจ้งนาย ตาน ครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ไหมครับทีนี้ครับ ปินโยทำลายวัตถุโบราณครับ ย่ำนุ่มแม่กูเล็กเดียว
มันพลาดไปล้วงผมขอโทษ
ไอ้ไร อวาจีบ
เดี๋ยว
ใจรับ
เดี๋ยวนะ
และเดจีพอก
ขอโทษนะไหม
เดี๋ยว
ยกดวงเดียวไอ้ไรเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจ้ะ เบียร์ซุน เบียร์
ไอ้เกลือเซ็ตได้ไหมเกลือเซ็ตแล้วใช่ไหม เซ็ตแล้วอวาจีพอก
เดี๋ยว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 ใจ หยุดก่อนนะ ว่าเบียร์ไม่พอคืนนี้ไม่ต้องเล่น ทำใจแค่ว่าเป็นเพื่อนคืนนี้ไม่ต้องเล่นเบียร์
และตาจีพอกเดียว
เดี๋ยว ว่า เอ๊ะ ไปละ เดี๋ยวเบียร์ให้กูเบียร์ประจำไปยึดได้แวนเดี๋ยวตาได้ป่ะ
ขอบคุณอะไรทอดเตินข้าวไปไหนกรองก็ตา
แม่กูควัดนางตะเกียนเลยตับตายเว้ยเลย ออบาจีบดิอ่ะ
เดี๋ยว ได้มานี่อร่อยนี่พี่กูไม่ได้กูหรอก
ในใบโรยตัวหนอ
นี่ใบยานี่ใบอร่อย
เออ
ถึงใบ300ลูก
เอาไป
ว่าแล้วเนี่ยมันจริง เดี๋ยวทานตังให้น้องเดี๋ยวใจ
ว่า
น้องยาแกเร็ว
ออบาจีบพกหยกดวงและจะได้เป็นพวงดอกไม้
ที่บอกหยอกตัวสัตว์เป็นพวงนวดอกไม้
ออบากานกแม่ไม้
เป็นพวก
ขานกแม่ลายเรามาอยากเยืองยายไปตั้งกัน
น้องเอ้ยแม่ลายเรามาอยากยางยายตั้งกัน
อะไรตาแม่ลายขานก
เต้แม่ลายกานก
แม่ลายขานกแล้วยกให้เป็นเครือวัน
อ๋อน้องลายกานกยกให้เป็นเครือวัน
และจังตาลา
เดี๋ยวจะตุ้มเดี๋ยวจะ ตายมึงอันยับไปนี่ตายห้องกู
ตกใจพี่แกน่ากลัวว่าพี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
หรือน้อง
ตกใจ แต่แรกตุ้มไม่เล่นเนี่ยเรียน
ยกขึ้นมาเล่นแก่ไหม ยกขึ้นให้เร็วๆก่อน
เดชรามรอยเดชล้นอยู่นี่น้อง อยู่นี่น้อง
ปันนี้ว่า ถือว่าเวลากระสบควรเราเล่นบทโบราณให้พี่น้องก็เล่นกันตะกี้นะ
ครับครับครับพี่ครับ
เป็นบทของอาจารย์
เฮ้ย
เออปวบ
คอยมาเล่นลาวต่อวันที่18 28
อะ
คอยมาเล่นลาวต่อวันที่18 28
วันที่18 28
เออไม่รู้18ว่า28แล้ว
ใช่ยัง
เจนี่ทานแกว่าแกมีงานลาว ถึงนี่ก็นอกมาลาว
ใกล้เชิญนะ
เชื่อไม่เชื่อกับกูรู้แล้วกูมานี่
<laughs> ปันนี้ว่าพี่นะทำบทกระพอร่มควรแต่มีโนราลาว
ครับผม
นะเราว่ากรอนซี่จะคำร้องคำนะพี่นะ
ครับผมได้
อวยพรพ่อแม่พี่น้องที่มาเล่มาโนราเป็นบุญบารมีของพ่อตานสตัง
ครับ
และพ่อตาพรานบุญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดประจำว่าพี่นะ
ครับผมปันนี้ว่า
เดี๋ยว
ไอ้หนูราญาติควักอะไรไอ้พี่น้องก็จะคิด
ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ
ยังไม่เสร็จสิ
ดิฉันจะโอ้ยังไม่เสร็จค่ะ ฉันยังไม่เสร็จเหือฉันยังไม่ออก เหือยังไม่แตกยังไม่ทันรู้สึกเลย เชิญ ถ้าหากว่าพี่น้องชาวบ้านอะไรนี่ ฮะ
ยางงาม
อ๋อ สวัสดีสวัสดีค่ะลิ้นพันมาแล้วกู สวัสดีพี่น้องชาวยางงามนะคะ
อย่างใหญ่ แล้วมาอ่านไปไม่
มึงอะเนี่ย
โอ้อย่าเล้งมึงกับกูแม่
พี่น้องชาวบ้านวัดยางใหญ่นะคะ ถ้าหากว่าพี่น้องชาวบ้านวัดยางใหญ่ อยากจะฟังเสียงร้องของหยาดฟ้าน่าจะตบมือจัดหน่อยค่ะ
โอ้ขอบพระคุณมากครับที่ฟังกันรู้เรื่อง
ขอบพระคุณมากค่ะที่ฟังกันรู้เรื่องค่อยมาร้องให้ต่อปีหน้าดีกว่าต่อวันที่18 18ดีกว่า
เอา
ประกาศแล้วต้องลง ประกาศแล้วต้องลง เอ้ก็ลงที่ดีนะโนราญาตินะ
ใช่
ปีหน้าต้องช่วยเปลี่ยนห้างที่นี่เอาห้างเข้าคู่มาตั้มอยู่นี่
แล้วใจกู
เอาลงจักเพลง
ค่ะเชิญรับฟังค่ะ ถ้าหากว่ามันผิดพลาดบทเหลืองบทใดนะคะ ขออภัยด้วยค่ะเพราะว่าไม่ใช่เป็นนักร้องอาชีพ ฉันเป็นนักร้องสมัครเล่น
เอาลง
ฉันเดี๋ยวแค่ไปไหนอ่ะ ถ้าหากว่าพี่น้องอยากจะฟังเสียงร้องช่วยตบมืออีกครั้งค่ะ
ทบกันลุงอยู่ตี
เชิญรับฟังค่ะ เพลงนี้ขอมอบไปบรรดาแฟนๆทั้งหลายนะคะ ที่เป็นแม่ไม้ค่ะโดยเฉพาะฉันค่ะ อันถ้าหยุดสักเดียวไม่ได้หรอ
ฮะ เอ้า แล้วไปจ่ายก็ยุดปรือเรา
ตัวเดียวมันลงกี่ อุ้ยมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วแก้วตา
โอ้นั่น เอ็นดูเด็กเอ็นดูเด็ก จ้าเลยจ้า
เอาจ้ะ
ไม่เลยยัดลงไปต่อ ล้นลาวแล้วเจ้าคุณนะ
แม่ไม้ยังอวบงานเต่งตึงยังสวยสุดซึ้งยังเต่งตึงติดตา ส่งของเอวของฉันไม่เร็วหรอกนะ แต่เด็กหรือเปล่าของฉันก็เก่าตำรามันดังกระดังหาที่เอามาลงไฟ ยังสวย ไม่ต้องไม่ต้อง
ใจเราใจเรา
คีย์บอร์ดไม่ต้องเอานะ
ทำไม
ฉันเข เพลงตามใจฉันวะ
เอาตามใจฉันเอา
โดดเดียวเดียวได้ หัวอกแม่ไม่แก่แก่ ไม่มีใครมาดูแล พอแกก็ว่าหมดไฟ
แต่แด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 
ออกงักกลังเล็กบ้านแตกเพราะผัวรายใจมาทุ่งให้เราเป็นไม้ ไปลงเมียใหม่หน้าอ่อน โดดเดียวเดียวได้ ชีวิตแม่ไม้ไว้ทองไม่รักไม่ว่าคู่ครอง เสียความรู้สึก พอนึกถึงชีวิตกู ตอนเราสาวๆ น่าดู อยู่ๆ ทุ่มไม่เหลียวแล
ฉันถูกผัวทิ้ง
ออกไปแหลงกับเพื่อน
ก็ว่าฉันถูกผัวทิ้ง
ก็กูว่าไปแหลงกับเพื่อน นี่วัก นี่วัก วักของกู
อย่าแหลงกูไอ้หน้าเวที
ค่ะ ขอโทษ
โอ้ เลย
พอดีพอได้นะ
ค่ะ
คอยมาพบกันแล้ว
คอยพบมาแล้ว ต่อวันที่ 28 28 28
นี่ แล้วคนจัดงานก็ไม่ได้รู้เรื่องที่ต้องไปแหลง
แล้ว
ถ้าว่าท่านต้องการโทรศัพท์นะคะ โทรมาหาเลยกัน
เบอร์อะไรอะ
เอาไปดีว่าก่อนที่สามคนเลยนะ
กูไม่
อย่าเสียเวลา
กูไม่เอา
มาว่า แล้วพอจบทำบทมาตายาเด้อ นำกลอนสดขึ้นมาครับแม่นะ
จบกลอนสด กลอนสดมาครับ
ชายสมองลงวางให้ลงจังหวะทับ
ว่าลงวางให้ลงจังหวะทับ
พอเวลากระชับจริงแล้วแม่เออ แล้วเรามาขับฝากชน
อ๋อน้องเออ เรามา